สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ ทุกท่านนะครับ วันนี้หน่วยหนังนันทวัน ดี เก้าห้าห้านะครับ มาลงฉายในงานแก้บนนะครับ ที่บ้านโนนขวาวอำเภอ ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หน่วยใหญ่ สิบสองล้อคันสีเขียวครับ ลงฉายในคืนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ติดตั้งใกล้จะเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ร้านค้าก็มาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านค้ามาเยอะมากนะครับวันนี้ สไลเดอร์สามเจ้าเลย
นี่คือ โอรากู๊ดแคท
หน่วยแดงครับชุด power สะเทือนแผ่นดินอีกแล้วครับ เดี๋ยวหกโมงได้ลั่นแน่นอนครับ ตึมตึมตึมแน่นอนครับ สะเทือนทั้งหมู่บ้านแน่ครับ วันนี้นันทวันลงงานทั้งสองหน่วยนะครับ หน่วยนี้อยู่บ้านโนนขวาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหน่วยหนึ่งครับดีห้าห้าเก้าคันสิบสองล้อสีขาว ลงอยู่ที่บ้านกระนัง อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ออกทั้งสองหน่วยเลยครับวันนี้ หน่วยดีเก้าเก้าห้าวันนี้ลงจอ ยี่สิบห้า เมตรเศษๆนะครับ จอโค้งเรดาร์สวยงามครับพี่น้อง สไลเดอร์วันนี้เยอะมากนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง เอ๊ะปานเกระตะปีกบาลเงินเนาะ
เวลาบอลเวลาเกิดบ๊อบไทยแต่บอลจะแปะพอเจียเลย
วันจังหวะวันเดียวแปะ
เกิดกะโบโดยเฉพาะ เฮ้ยห้องน้ำห้อง
เอ๊ะสรุปไป
ห้องน้ำเมียดเจิดกันเลยเต้ เนอะมือนางมือนางเนอะเนี่ยไปเมียด ไปเมียดเพลงไปเมียดประโกเนอะ
โอ้ยังแม่งพายุโจบุรีรัมย์เหรอ บรรยากาศในวันนี้ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ เมื่อวานเมื่อเมื่อวานเนี่ยโอ้โหที่บุรีรัมย์นะฝน ทั้งฝนทั้งลมครับหนักมากๆเลย วันนี้ภาวนาครับอย่าให้เป็นเช่นนั้น นี่ครับคอนวอย ติดตั้งเสร็จแต่หัววันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมีเวลาพักผ่อนเยอะครับ โอ้ฝั่งนี้ย้อนแสง แสงมันตรามันแต้มตัวเนาะ
ត្រែង
พี่ยบเลย
បាទខាម ទូវ៉ាន់ត្រែងមុខផ្លូវ
โอ้ บุกบุกเราจบหนังรถเนาะ
ផ្លូវចូល បាទផ្លូវចូលរុំជិបជិបមកត្រាស់
อืม
យកមុនទុកពីជុតនោះ
แน่นอนเลย <laughs> โอ้โหงานแก้บนนะครับ สองคืนครับ คืนแรกคือตรงนี้ครับ อีกคืนหนึ่งอ่ะ ข้ามไปฝั่งบ้านหนองสลาย บ้านสาหร่ายนะครับ คืนแรกที่บ้านโนนขวาว คืนพรุ่งนี้บ้านสาหร่ายนะครับ เจ้าภาพบนไว้สองที่ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะลงให้ดูอีกนะครับ ช่วงดึกๆ สำหรับ วันนี้สวัสดีครับ